ปุ๋ยผลิตเองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราเอาปุ๋ยขี้หนูนะคะจากฟาร์มเราเองออกมาไล่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดกี่กระสอบเนี่ยสองสี่ ได้กี่กระสอบคะ
สิบสองครับวันนี้
รอบนี้ได้ทั้งหมดสิบสองกระสอบนะคะ
ไปเรื่อยๆ
เราจะเอามาใส่อ้อยเราค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะอ้อยเราที่ปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นอ้อยที่ปลูกใหม่นะคะเราก็จะเอาอ่า ขี้หนูจากฟาร์มเรามาใส่นะคะคุณผู้ชมคะ นี่เป็นอ้อยพันธุ์สีสำโรงหนึ่งนะคะ เราทำฟาร์มเพื่อ เอาอ่า มูลสัตว์มูลขี้หนูนะคะมาใส่อ้อยนะคะเราปลูกอ้อยเพื่อเอาไปให้หนูกินนะคะคุณผู้ชมคะ วัฏจักรค่ะ บรรยากาศค่ะ ปุ๋ยขี้หนูปุ๋ยขี้หนูค่ะ จากฟาร์มเราเองค่ะนำโชคฟาร์มค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนั่นก็เป็นอ้อยเรานะคะ เฮ้บรรยากาศโดยรอบค่ะยามเย็นค่ะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะคะ สวยไหมคะ ที่ไร่นำโชคชัยภูมินะคะ โดยรอบค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่เรานะคะตรงนี้ไม่ใช่ที่เรา เป็นที่เพื่อนบ้านนะคะ แต่ถัดไปตรงนั้นที่มีอ้อยนั่นเป็นที่เราเองค่ะนี่ สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ นี่แหละค่ะไม่มีอะไรค่ะแค่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าวันนี้เอาปุ๋ยขี้หนูออกมาไว้ที่ไร่นะคะเพื่อจะเอามาใส่อ้อยนะคะฝากคุณผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนำโชคฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิด้วยนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะลมแรงมากเลยสวัสดีค่ะ